คนิคในการเชื่อมเหล็กบางนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็ก หนึ่ง มิลนะครับ เหล็กกล่อง หนึ่ง มิลต่อชนกับเหล็กกล่อง หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ โดยลวดเชื่อมที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลวดเชื่อม สองจุดหก นะครับผมของโทโร่นะครับ ก็จะเป็นลวดที่สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กเหนียวแล้วก็เหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ ไฟที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ก็เขาแนะนำมา สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ นะครับ เราจะใช้ที่ สี่สิบห้า นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กที่ค่อนข้างบางที่สุดแล้วนะครับสำหรับลวดเชื่อม สองจุดหก ที่จะสามารถใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเชื่อมให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่าราบเข้ามุมฉากนะครับผมลักษณะการเชื่อมนะครับ เราก็จะแต้มแล้วก็ยกแต้มแล้วก็ยกแบบนี้นะครับผม โดยหันปลายลวดนะครับ ไปกึ่งกลางของแนวต่อชนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกเชื่อมยกเชื่อมยกแบบนี้นะครับผม ลักษณะแนวเชื่อมนะครับที่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ แล้วก็เรียงเม็ดสวยงามเลยนะครับผมเหล็กมันบางนะครับเนี่ยระยะการซึมลึกนะครับ ก็จะซึมลึกเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผม